เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับ โอ้ยต่อยหมัด ตีโต้รวบ กรรมการแยก
นี่ครับ เดินถีบขวาสกัดไว้ตีโต้ ลูกแมนเดินเข้าหา หมัดสเปซซ้ายไม่ถึง รวบไปเลยครับตีโต้ ลูกแมนตีขวาไปทีหนึ่ง นี่ครับ ขวาไปครับตีโต้
ต่อเล็กต่อน้อยไปเรื่อยแล้วครับ ดูครับ
ดูครับ
คนละแข้ง แยกแยก ดูช็อตนี้ครับ
นี่ครับขอบพระคุณ ครบถูกดีที่ดูโฮม อบจนครราชสีมาครับดรโยรดาหวังสุภกิจโกศล ขอบพระคุณ ธีรศักดิ์ร่มเลิศครับอาจารย์เดี่ยว กกทโคราชนะครับ ขอบคุณโปรโมเตอร์ทั้งหกคืนรวมคืนนี้ นะครับวางซ้ายไปครับลูกแมน นี่ครับแข้งขวาไป นี่ครับ หมัดแม่หมัดมาระวางซ้าย ลูกแมน ดูครับ โอ้นี่ครับศอกมา บิดออกมา ตีขวาไปลูกแมน
โอ้โห
ตีโต้ รอจังหวะสอง ซ้ายไปติดบาง ปีเร่งกองรัวสัญญาณยกสุดท้ายเอาวางซ้าย
อ้าวแหม
นี่ครับ ปีเร่งกองรัวสัญญาณปลายยกสุดท้ายครับ นี่ครับ มวยสยามภาคอีสาน สดๆเลยครับวันนี้ครับ เอาเทไปเลย
พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงกองเชียร์ครับ
ขอบคุณข้อมูลมวยอาจารย์ก่อปัทไทยราชนะครับ โอ้เลยครับจิ้มซ้ายก็เทไปเลยครับ
โอ้ อ่า